เรื่องของฝุ่น PM 2.5 นั่นเอง
อืมค่ะ
เรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะคะสำหรับสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ทางคุณหมอชลน่านนะคะ ออกมาเตือนว่าฝุ่น PM 2.5 นั้นสูงขึ้น พบว่าเกินค่ามาตรฐานแล้วก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ย้ำให้ประชาชนเช็คคุณภาพอากาศและสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นกระทบสุขภาพด้วยนะคะ โดยทางนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ท่านก็บอกว่าขณะนี้สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 นั้นมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นค่ะ จากการติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศกรมควบคุมมลพิษได้มีการรายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ บอกว่าพบว่าเกินค่ามาตรฐานในระดับสีส้ม และเกินค่ามาตรฐานในหลาย ๆ จังหวัดก็คือปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสาคร สุโขทัย และกรุงเทพมหานคร ที่มีปริมาณค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน ส่วนใหญ่ทำให้เริ่มมีผลกระทบต่อร่างกายนะคะ มีทั้งระยะสั้นอาทิมีอาการแสบตา คันตา น้ำตาไหล คัดจมูก รวมทั้งอาจจะมีอาการในระดับรุนแรงถึงขั้นแน่นหน้าอกค่ะ ส่วนในระยะยาวก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพในระบบหัวใจและหลอดเลือด อย่างเช่นทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจวาย
ค่ะ
เป็นต้นนี่ถือว่าร้ายแรงเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังกล่าวด้วยนะคะว่าได้มีศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข หรือ EOC ติดตามดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ จึงขอให้ประชาชนตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน หากค่าฝุ่นละอองอยู่ในระดับส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ก็ให้ลดหรือว่างดกิจกรรมกลางแจ้ง หรือสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะได้รับผลกระทบต่อสุขภาพที่รุนแรงกว่าคนทั่วไปนั่นเองนะคะ ก็เช็คได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Air 4 Thai Air BKK ก็มีให้ดูนะคะว่าเอ๊ะค่าฝุ่นตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ รวมถึงการใส่หน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่นนะก็จะต้องเป็นระดับ N95 นั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นแบบระดับธรรมดาเนี่ยอาจจะต้องใส่2ชั้นนะคะ ถึงจะกันฝุ่นได้นะคะ
ค่ะ